จากเส้นใยธรรมชาติ วัฒนธรรมจากบรรพบุรุษที่ถักทอร้อยต่อกันมา สู่มรดกอันล้ำค่าที่เล่าเรื่องราววิถีชีวิตผ่านผืนผ้า โอปอรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้สวมใส่ชุดที่ทำจากผ้าไทย ทำให้โอปอดูสวยโดดเด่น มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร โดยแต่ละจังหวัดต่างก็มีผ้าที่มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตนเอง ทำให้โอปอรู้สึกสนุกกับการเลือกใช้ผ้าและผลิตภัณฑ์จากผ้าไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ และชุดที่โอปอใส่วันนี้เป็นชุดผ้าไหมมัดหมี่ที่ดีไซน์โดยแบรนด์พัสซา ชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรมโคกจาน จังหวัดศรีสะเกษ โดยออกแบบการทอจากลวดลายมัดหมี่แบบโบราณ ผสานกับจินตนาการ ไล่สีโทนชมพู ทำให้มีความโดดเด่นดูร่วมสมัย คุณสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีพอตช็อป ดอท คอม ทุกๆผลงานที่คุณเห็น ล้วนแต่ผ่านการรังสรรค์ด้วยใจจากฝีมือคนไทย และยังเป็นการสนับสนุนชุมชน ผู้ผลิตงานหัตถกรรม ให้คงอยู่และสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าต่อไป คุณสามารถติดตามเราได้ที่เพจ Facebook CPOT และ TikTok CPOTSHOP เพื่อชมผลงานอันล้ำค่าของไทยอีกมากมาย